สูงๆใหญ่ๆนี่บล็อกดีบล็อกดีจริงๆครับต้องบอกว่าบล็อกดีมากนะครับ
3-0
3-0ครับเจ้าเตยเสิร์ฟตัดมาเจ้ากรยกเองดัม โอ้ยนี่ครับ
พานเพชรได้แต้ม
ต้องบอกว่า ค่ายบ้านบักขามนี่เครื่องร้อนช้านะครับหลายๆแมตช์นะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับที่ทุกท่านรับชมนะครับ บางทีเนี่ยเป็นรองเยอะนะครับกลับมาชนะนี่ครับค่ายบ้านบักขามเนี่ยครับร้อนช้านะครับ
คู่นี้ชิงเงินรางวัล 40,000 บาทนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ 40,000 บาทครับคู่เอกครับ
4-0
4-0ครับ CEO ขึ้นนำครับเจ้าเตยตัดจี้เจ้าดำเลยนะครับเก่งยก ปากเข้าไป
เสียเปลี่ยนส่งครับค่ายเจิมเจริญทรัพย์ส่ง
ใหญ่นะครับนี่ครับปัญหาเลยนะครับปัญหาตอนนี้คือว่า นี่ครับ พอเวลารับให้เจ้าแฟร์ไปยืนตรงกลางครับนี่ครับมาดูวงเสิร์ฟน้องเก่งครับ แต่เวลาบล็อกเนี่ยให้เจ้าแฟร์มายืนบล็อกนะครับ
0-4
ปัญหาเลยแหละครับบล็อกใหญ่มากครับ
ลงออก
นี่ครับโกมลวิ่งออกนะครับ น้องแฟร์นี่บล็อกใหญ่จริงๆครับบล็อกใหญ่ โอ้ใหญ่แบบบล็อกขวางไปเลยครับ
4-0
4-0นะครับ ตัดมาเปิดไม่ออกนะครับ ยกตีหัว ง่ายไปน้องโกมลยังอยู่เตย
เสียเปลี่ยนส่ง เตรียมเจริญทรัพย์ส่ง
สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับเกมมันเดือดนะครับน้องเก่งโมโหแล้วนะครับเสื้อแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับมาดูเหลี่ยมเสิร์ฟนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอาจจะไม่ได้อ่านนะครับตอนนี้ครับเกมมันนะครับต้องบอกว่างั้นนะครับเก่งปากเข้าไป
0-4
โกมลยังอยู่ เจ้าเตย
เปลี่ยนส่ง
ต้องบอกว่าแก้ไขดีครับนี่ครับทีมชาตินะครับ เตะไปยิ้มไปเนี่ยชอบเจ้าเตยตรงนี้ครับเตยไม่เคยผมยังไม่เคยเห็นโมโหนะครับ
4-0
เตะไปเรื่อยยิ้มไปเรื่อยนะครับ เสิร์ฟมาให้เล่นเลยนะครับซื้อบล็อกเลยครับบล็อกใหญ่มาก ปากเข้าไปโอ้ย
พานเพชรได้แต้ม
เตะไม่ข้ามครับน้องดำนะครับนี่ครับคุยกันเลยครับคุยกันละ นี่ครับน้องเก่งพยายามกระตุ้นเพื่อนนะครับกระตุ้นรุ่นน้องนะครับ
5-0
5-0ครับเสิร์ฟให้เล่นนะครับนี่ครับเสิร์ฟมาง่ายๆเลยครับยก ปากเข้าไป
บล็อกดี
บล็อกมันใหญ่นะครับอย่างที่ผมบอกครับ
พานเพชรได้แต้ม
โอ้ใหญ่แล้วมันขวางนะครับขึ้นขวางอย่างนี้เนี่ยครับผมทำมือให้ดูเลยขึ้นขวางอย่างนี้ครับ
เกม 15 แต้มครับเสิร์ฟดี
จะเตะออกยังไงครับ
ซัดดีมีบล็อกนะครับ
ทำให้เห็นภาพเลยครับ แล้วก็บล็อกถือว่าไม่เวอร์นะครับ
โกโมนแฟร์เจอกับ
ถือว่าบล็อกดีครับไม่เวอร์เลยนะครับสำหรับ
เก่งดำก่อนนะครับ
น้องแฟร์เนี่ยครับบล็อกไม่เวอร์ครับถือว่าบล็อกใสสะอาดมากสปิริตจริงๆครับบล็อกดีครับบล็อกดีจริงๆนี่ครับอยู่กับนี่ครับ
สองทีมพร้อมครับ
น้องอยู่กับน้องเพทูนะครับ6-0นะครับ
6-0
เปิดไปไหน นี่ครับ เปิดลูกแรกก็เป็นเสิร์ฟ
ออก พานเพชรได้แต้ม
เตยไม่ได้เสิร์ฟดีนะครับ นี่ครับ พี่ต้นบอกแต่ก็เปิดมาเสิร์ฟมาไม่ได้ดีเสิร์ฟไม่ถือว่าดีนะครับเสิร์ฟ
7-0
ถือว่าง่ายนะครับถือว่าง่ายมากครับ นี่ครับเปิดไปไหนกันนะครับแต่ละคนโอ้ยกมาเจ้าเก่ง ติดเกี่ยวดูโกมลเกี่ยวสิครับดูเจ้าเตยปากท่วมนะครับ
เปลี่ยนแดนครับ
คนละเรื่องกันเลยนะครับ8-0 ครับ
พานเพชรได้แต้ม
เปลี่ยนฝั่งนะครับเรามาดูฝั่ง
ทั้งสองทีมเปลี่ยนแดนครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัล
เจ้าเตยซัมติงบ้างนะครับฝั่งทีมชาตินะครับเนี่ยครับเจ้าแฟร์ครับโฉมหน้าครับใครที่ไม่รู้จักเจ้าแฟร์นะครับได้ดูไว้นะครับกำแพงสกัดกั้นนี่ครับ
40,000 บาทนะครับ
นี่ครับโฉมหน้าเจ้าเตยนะครับ ไม่เคยอารมณ์เสียนะครับยิ้มตลอดนะครับเจ้าเตยนะครับ เป็นนักเตะที่อารมณ์ดีครับ นี่ครับเจ้าโกมลนะครับ มันไม่น่า อย่างที่พี่โสพลพูดนะครับแต่ว่าให้น้องมันก็ไม่น่าใช่ครับหลุดเยอะครับหลังๆนะสำหรับเจ้ากรต้องบอกว่างั้นครับความจริงคือความจริงนะครับหลุดเยอะจริงๆนะครับสวัสดีพี่จักรพงศ์นะครับ เจ้ากรนี่ถือว่าหลุดเยอะครับหลังๆเนี่ย หลายแมตช์แล้วนะครับ
พร้อมครับ
นี่ครับ สนามไหนครับ
แป๊บนึง
สนามประตูกรุงเทพนะครับเรียกว่าสนามประตูกรุงเทพสนามเปิดใหม่นะครับย่านพหลโยธิน 54/2 นะครับ พิกัดอยู่ระหว่างนี้นะครับ 54/1 54/2 เข้ามามันเห็นชัดเจนเลยนะครับติดถนนใหญ่นะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับสวัสดีเจ้า สวัสดีพี่ปิยวัฒน์นะครับสวัสดีเจ้าเปานะครับเมื่อกี้เจอกับป๋าเจี๊ยบนะครับป๋าเจี๊ยบเข้ามาทักทายนะครับมาให้กำลังใจสวัสดีพี่โยนะครับพี่โยนี่ครับดูเหลี่ยมเสิร์ฟ
ครับสองทีมพร้อมครับ
เจ้าเตยซัมติงนะครับ
8-0
ชนะครับชนะครับผมปากเอาไว้ เสิร์ฟให้เล่นเลยครับน้องเก่งยกไปไหนครับยกก็เพี้ยนนะครับนี่ครับ โอ้ดูฝั่งนี้นะครับนี่ครับตายนะครับ
พานเพชรได้แต้ม
ต้องบอกว่าเจิมเจริญทรัพย์นี่เพี้ยนทั้งขบวนนะครับ เพี้ยนทุกตัวนะครับต้องบอกว่างั้นนะครับตัวเตะตัวยกตัวทำเนี่ยครับ ตัวเปิดเนี่ยครับเพี้ยนหมดนะครับนี่ครับ โกมลบอก
9-0
ฝ่าวไปเด้อฝ่าวไปเด้อปากเข้าไว้ นี่ครับ ยกไปไหน นี่ครับมันใหญ่ครับ
เสียเปลี่ยนส่ง
โดนแขนนะครับ มันใหญ่เกินครับมันใหญ่เกินผมต้องชนะนะครับวันนี้ครับ เจ้าแฟร์นี่ครับดูครับ107ต้องมีครับใหญ่มากครับตัวนิดเดียวแต่บล็อกใหญ่ครับ
0-9
0-9นะครับเจ้าเก่งเสิร์ฟดีกว่าแต่ไม่กินนะครับต้องบอกว่างั้นนะครับ
เปลี่ยนส่งพานเพชรส่ง
ฟัง สวัสดีนะครับสวัสดีพี่สุริยานะครับ9-0นี่ครับดูเจ้าเตยนะครับใครที่ไม่เห็นโฉมหน้าเจ้าเตยชัดๆนี่ครับทีมชาติไทยของเราปักเข้าไป
9-0
นี่ครับ ต้องไวอย่างนี้นะครับ
ลูกดีเปลี่ยนส่ง
สวัสดีพี่นักเตะลูกพลาสติกนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับแอดมินข้าวน้องแพรครับ สนามนี้เปิดแข่งกับ
0-9
<laughs> อย่าเรียกว่าเปิดแข่งนะครับ อย่าไปเรียกว่าอย่างนั้นนะครับนี่ครับเพิ่งกินลูกแรกนะครับอย่าไปเรียกว่าเปิดแข่งนะครับ
เกมเจริญทรัพย์ได้แต้ม
ก็ มันจะใช้คำว่าเปิดแข่งกันไม่ได้นะครับมันซึ่งถือว่าอยู่คนละโซนก็ว่าได้นะครับ ใครชอบที่ไหนก็อย่างนั้นนะครับนักกีฬาครับไม่งั้นเขาไม่บอกว่าตะกร้อเดินสายครับนี่ครับ
1-9
ไปกันทุกสนามครับ1-9ครับ FC โกมลครับเป็นนักเตะหล่อที่สุดในย่านนวนครเนี่ยพี่โกมลเนี่ยยกซ้ายขวาเนี่ยครับซ้ายขวาเท่ากันปักเข้าไป
ลูกออก
เตะออกนะครับ
เกมเจริญทรัพย์ได้แต้ม
สวัสดีเจ้าเนมเจ้าเนมไม่มากับทีมงานนะครับอยู่นี่กันหมดนะครับ ไม่เห็นเจ้าเนมนะครับป๋างัดพี่ยอดพี่บานอยู่นี่กันหมดนะครับ เจ้าเนมหัวเปียกน่าจะอยู่ที่เสรีไทยนะครับทักทายสวัสดีครับสวัสดีเจ้าเต้นะครับ
2-9
2-9ครับ นี่ครับดูสิครับรับหลังเท้าโอ้ยมันอะไรจะง่ายกระไดขนาดนั้น
ออกเสียเปลี่ยนส่งครับ
<laughs> เจ้าเตยครับ
พานเพชรส่ง
เสิร์ฟหลังเท้ามารับด้วยหลังเท้าเหมือนกันนะครับ นี่ครับ
9-2
ความเก่งเดิมพันใช่ครับผมก็ว่ามีส่วนครับ น้องกรเตะถ้วยมวกนี่ถือว่าดีมากนะครับดีจริงๆนะครับดีแบบ
ลูกดีเปลี่ยนส่ง
โอ้ดีแล้วถ้วยมวกเนี่ยก็คือว่า
เกมเจริญทรัพย์ส่ง
เสิร์ฟมันเสิร์ฟในขอแล้วมันลูกมันแรงกว่าเนี่ยน้องกรรับดีนะครับแต่พอมาเตะแบบนี้ มีแฉลบมี
2-9
ใช่ครับผม อย่างที่พี่ต่อออกชัดเจนครับอย่างที่พี่ต่อเติ้ลทักมานะครับ
ลูกออก
พี่ต่อเติ้ลพูดถูกครับตอนก่อนนี่ครับโฉมหน้าเจ้าโกมลนะครับนี่ครับ หล่อที่สุดในย่านนวนครนะครับว่างั้นนะครับ
พานเพชรส่ง
เจ้ากรเตะถ้วยเนี่ยเตะดีมากนะครับซึ่งมันเสิร์ฟในคอร์ตมันระยะมันใกล้มันน่าจะรับยากนะครับแต่มาเตะอย่างนี้เตะไม่ได้ครับ
9-2
นี่ครับเดี๋ยวก็หลุดนะครับ ยกมา ปากเข้าไป
ลูกดีเปลี่ยนส่ง
มาช้าแต่มาแน่หรือเปล่านะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีพี่หนูขาวราม2นะครับพี่หมูขาวนะครับ สวัสดีเจ้ากอล์ฟนะครับเจ้ากอล์ฟน่าจะได้เตะนะครับ สำหรับพี่โจกับพี่ต้อมสีคิ้วแล้ว
2
ก็เต้ตีจุฬานะครับเขามี
9
เกินมาแล้วนะครับ บอกทีมงานให้พร้อมด้วยนะครับ ยกไปมีเกี่ยงกันนะครับ
เกมเจริญทรัพย์ได้แต้ม
ดูก่อนเล่นเหมือนไม่มีความกระหายเล่นเลยเหมือนโดนใช่ครับ
แล้วก็ลูกใหม่ครับ
มันจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับในส่วนที่ว่าไม่มีความกระหายเตะถ้วยเตะดีมากครับเจ้ากรเนี่ยแน่นไม่รับนี่ไม่กระเฉาะเลยนะครับไม่เสียเลยนะครับ เจ้าเก่งเปลี่ยนเสื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเคสหรือเปล่านะครับ <laughs> พี่ณัฐพลบอกข้าม <laughs> มันก็พูดยากครับก็ว่ากันไปนะครับนานาจิตังครับต่างคนต่างความคิดนะครับไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับพี่แปงนะครับ ใครที่ต้องการจะแลกข้ามซันแบ็กกับพี่แปงนะครับ แต้มอยู่ที่น่าจะ4-9หรือเปล่านี่ครับ
สักครู่นะครับ
ครับรอตะกร้อสักครู่นะครับ
โอเคครับ ทั้งสองทีมพร้อมนะครับ พร้อมครับ
นี่ครับ
3 9
3-9นะครับ เจ้าเก่งนะครับปากครับโอ้ยเสิร์ฟดีครับแต่ยังไม่กินโกมลนะครับแค่นี้ไม่กินพี่หรอกน้องติดเกี่ยว
เปลี่ยนทรง
เสิร์ฟดีครับนี่ครับแต่โกมลไม่หลุดนะครับ นี่ครับนี่ครับ <laughs> เสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาอยากเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟเอาเสิร์ฟเอาอยากเสิร์ฟเจ้าเตยบอกนะครับ
9
อยากเสิร์ฟก็เสิร์ฟเอานะครับมาดูนะครับจะเสิร์ฟเอาหรือเปล่านะครับ
3
เสิร์ฟเอาไม่เอานะครับ นี่ครับ เอานะครับดูนี่ครับ
ผ่านเพชรได้แต้ม
<laughs> นี่ครับ ดูเจ้าก่อนนะครับ โอ้ ลูกอย่างนี้ครับ นี่ครับพี่กมลบอกผมเสิร์ฟพลาดนะแต่เขาพลาดกว่านะครับ
10
ลูกนี้เหมือนแปรไปนะครับ
3
ผมว่าผมไม่เก่งนะครับแต่มันไม่น่าหลุดนะครับลูกนี้ครับโอ้ยเสิร์ฟนี่
ลูกออกเปลี่ยนทรง
เจ้าก่อนเนี่ยครับหลุดโอ
เทียมเจริญทรัพย์ส่ง
้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ มันหลุดง่ายไปนะครับ <laughs> ผมยืนแล้วผมไม่มีเก้าอี้นั่งนะครับเรื่องของเรื่องมันผมปวดขาเดี๋ยวผมมา
3 10
เอาโอเคค้ำใส่เอไว้
เปลี่ยนทรง
จัดให้นะครับจัดให้พี่สุริยานะครับ
ผ่านเพชรส่ง
ผมเอาเท้าใส่เอวก่อนเอ้ย มันโม้ด้วยมันก็เลยไม่นิ่งครับพี่โทษทีครับ ตอนลูกง่ายกับแมนครับเปิดไปทั่วไปที
10
สวัสดีพี่สมัครนะครับสวัสดีพี่สมัครชกอัพนะครับพี่ชายนะครับผู้นำทีมงานค่ายพัฒนาการ69สมัครชกอัพนะครับ
3
โฆษณาพี่ชายหน่อยนะครับแยกพัฒนาการศรีนครินทร์นะครับแม็กแวลูหลังแบงก์กรุงเทพนะครับ
เปลี่ยน
โหลเตี้ยยกสูงนะครับติดต่อได้เลยนะครับพี่สมัครชกอัพนะครับ
เทียมเจริญทรัพย์ส่ง
ตอนนี้ถ้าใครเห็นสภาพผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมทรมานมาก
3 10
3-10ครับเพื่อท่านผู้ชมเราจัดให้ครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ชานะครับที่เข้ามาใหม่ครับพี่ชากินเต็มต้องบอกว่างั้นนะครับเมื่อคืนนะครับยกมาจะเตย
เขียวได้แต้ม
ก่อน <laughs> นี่
เทียมเจริญทรัพย์ได้แต้ม
พี่ต่อเติ้ลก็ชอบพูดให้ผมหัวเราะแล้วภาพมันก็สั่นนะครับบอกให้ก่อนไปอยู่หลังเส้นเลยนะครับต่อ 2-3อีกแล้วเหรอครับ
คู่นี้เกมที่ 15แต้ม
สวัสดีพี่เพโรจน์มีแทนนะครับที่เข้ามาติดตามเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านครับ
4 10
ผมขอคนละแชร์ได้ไหมครับปักเข้าไป โอ้มนยกมาต่ำนะครับเจ้าเตยเตะของไวเจ้าเก่งยกมาสวยได้นี่ครับ
เกมเจริญทรัพย์ได้แต้ม
มาช้าแต่มาแน่ครับผมเอาเท้าใส่เอวนะครับตอนนี้ผมมีขากล้องนะครับแต่มันไม่สูงพอมันต้องนั่งเก้าอี้มันไม่เหมือนของพี่ดักพี่ดักเขานั่งอยู่มุมนู้นมันก็เลยมองง่าย นี่ก็เพิ่งหายป่วยด้วยครับไม่สบายนะครับ สวัสดีพี่แซมพิกานะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมเพจน้องใหม่อย่าง แล้วก็ค่ายพัฒนาการ 69 นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ราชาขุนพลนะครับ
5
แชร์แล้วครับขอบคุณครับผมสำหรับพี่ทองนะครับน่าจะพี่ทอง
10
จตุเทนนะครับ เจ้าเก่งปักเข้าไว้พี่โกมลบอกรับเข่าสบายน้องไอ้นี่หนูเจ้าเตยติดเกี่ยวนี่ครับ <coughs> นี่ครับเจ้าเก่งมั่นใจลูกนี้ว่าเกี่ยวได้แน่ครับสั่งปล่อยเลยนะครับ
เกมเจริญทรัพย์ได้แต้ม
มาก็เต็มแปรนะครับเจ้ากรยกมาเตี้ยหน่อยก็ยังดีนี่ครับพี่แปงต้องเทนเลยนะครับแต่อย่างนี้กินเหล้ากับพี่ดีกว่านะครับ นี่ครับ พี่แปงนะครับ <coughs> นี่ครับชูไว้นะครับพี่แปงบอกชูไว้นะไม่รู้ชูยังไงนะครับนี่ครับพี่แปงครับ นี่ครับ พี่แว่นยังยิ้มได้อยู่นะครับผู้นำทีมงาน CEO นะครับพี่แว่นของเรานะครับ นี่ครับ
พร้อมครับ
ลูกยกนะครับ
6
เอาแล้วครับ
10
6-10กลับมาเบียดนะครับ โอ้โห
ลูกดีได้แต้ม
ลงประมาณแขนหนึ่งนะครับลูกนี้ เล่นเหมือนตะกร้ออบตไม่อบตนะครับนี่คือระดับชั้นแนวหน้าของประเทศไทยทุกคนเลยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ทัศน์นะครับสวัสดีพี่ทัศน์นะครับอย่าไป อยู่กับพี่แมนเยอะนะครับพี่ทัศน์ระวังเมานะครับ นี่ครับเจ้ากรตอนนี้ก็เริ่ม เหมือนจะจูนพอได้นะครับเจ้าเก่งไปยืนหลักนะครับให้เจ้ากรไปยืนด้านข้างนะครับตอนนี้นะครับ นี่ครับ มีเทนนะครับ
พร้อมครับ
พี่แปงเริ่มโมโหแล้วนะครับ
7 10
7-10ครับ นำดีๆนะครับเมื่อกี้ 8-0 นะครับ นี่ครับ ติดบล็อก
บล็อกเสียเปลี่ยนส่ง
จาก 7-0 จาก
พานเพชรส่ง
8-0 นะครับตอนนี้ 10-7 นะครับนี่ครับบ้านบักขามนะครับไม่มีทางว่ายอมแพ้นะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่หมีขาวรัสเซียนี่ครับถึงว่าเจ้ากบนวะอยู่นี่หมดนะครับ
10 7
10-7 นะครับดูลงเสิร์ฟเจ้าเตยใกล้ๆเลยนะครับ หลังเท้าแล้วนี่ครับ ดูเจ้ากรหลุดดิครับโอ
พานเพชรได้แต้ม้
ยแต่ก็ มันหลุดมันง่ายไปหรือเปล่าครับลูกนี้มันหลุดแบบโอ้อย่าคอมเมนต์ด่าน้องมันนะครับ อย่า
เราจะไม่ spoil ครับเราจะไม่ spoil
เราอย่าไปว่าน้องมันนะครับมันอาจจะไม่ใช่เชิงสายเดิมพันก็ได้ครับเจ้ากรครับแต่เตะถ้วยมันเตะดีมากครับต้องบอกว่างั้นนะครับ
11 7
11-7นะครับนี่ครับบีบเจ้ากรแล้วครับ นี่ครับ ดูบล็อกเจ้าแฟร์นี่ครับโอ
พานเพชรได้แต้ม้ พานเพชรได้แต้ม
นี่ ก็คือเจ้าแฟร์ไม่เคยดีใจเลยนะครับเวลาบล็อกได้คือน่าจะบล็อกได้ตลอดนะครับดูจากทรงแล้วนะครับ ในเกมซ้อมเนี่ยก็คือเจ้าแฟร์คงบล็อกทุกลูกครับดูครับเต็มขาเต็มขาเต็มขานะครับไม่ใช่ลำตัวนะครับ
12-7
12-7นะครับเจ้าเตยหลังเท้าแล้วโมโห อย่าทำให้พี่ขึ้นไอ้หนูนี่ครับปากนี่ครับเต็มหลังยังอยู่นะครับ
เสียเปลี่ยนส่ง
ลูกนี้เข้าลึกนะครับใช่ นี่ครับ เฉพาะน้องกรพลาดเนี่ยก็น่าจะ5ลูกนะครับพลาดฟรีๆนะครับกินฟรีว่างั้นนะครับ เจ้ากรเนี่ยพลาดไป5ลูกนะครับ
7-12
<laughs> โอ้ยพี่ณัฐพลก็ เอาฮาอีกแล้วผมก็ เส้นตื้นนี่ครับ น้องเก่งไม่รู้จะวัดยังไงแล้วนะครับตอนนี้
เสียส่งพานเพชรส่ง
ต้องวัดที่ลูกเสิร์ฟแล้วนะครับ นี่ครับ
12-7
12-7ครับ นี่ครับจะจี้เจ้ากรให้ได้ครับ
เปลี่ยนส่ง
ล็อกอยู่ไม่อยู่นะครับกรนั่นถอดกรนั่นใจถอดแล้วนะครับสำหรับพี่ต่อเติ้ล ผมว่ามันไม่น่าใช่ทางของน้องเขานะครับดูแล้ว ตอนเตะถ้วยทำไมเตะดีเตะดีเตะดีถึงว่าดีมากครับรับไม่หลุดนะครับเตะถ้วยซึ่งเสิร์ฟในคอร์ตเนี่ยผมว่ามันน่าจะแรงกว่าท้ายคอร์ต คนละอย่างกันเลยนะครับ น้องรับได้นะครับแต่พอมาเชิงสายเดิมพันสายตะกร้อสายเถื่อนสายใต้ดินอย่างนี้นะครับ
พร้อมครับ
รับมีกระเฉาะนะครับกระเฉาะแบบน่าเกลียดนะครับต้องบอกว่างั้นไม่ได้ครับ
7-12
ไม่ใช่สายของน้องแน่นอนครับ คนละอย่างเลยครับดูสิครับ
เปลี่ยนส่ง
เตะคนละอย่างเลยครับ
ปังตัวนั้นอะไร
นี่ครับดูใกล้ๆกันเลยครับวงเสิร์ฟของเจ้าเตยซัมติงนะครับ
12 7
นี่ครับ ตัดยอด
สุดดีครับเปลี่ยนส่ง
เสียดายนะครับ FC แฟร์ปาจีนสุดหล่อนะครับเนี่ยครับ เตะรุ่นเดียวกันผมว่าเก่งเตยด้วยเลยทำให้ใจก็ออกก็
พร้อมครับ
เพราะว่ามันไม่น่าเก่งหรอกครับแต่ว่า ผมมองดูแล้วน้องกรณ์เนี่ยมันหลายแมตช์แล้วนะครับที่ เสียง่ายๆอย่างนี้เพราะว่าน้องอาจจะ
7 12
ไม่อยู่ในสายนี้ก็ได้นะครับบางทีนะครับ อาจจะอยู่ในสายถ้วยก็ได้นี่ครับ เสิร์ฟไม่กินโกมลเลยครับดูนะครับ เต็มแขนนะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนส่ง พานเพชรส่ง
สวัสดีพี่วันมีวัดนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันยันดึกวันนี้
12 7
12-7นะครับดูเจ้าเตยเสิร์ฟนะครับ ตัดยอด
เสียเปลี่ยนส่ง
เล่นหน้าซ้ายนะครับนึกว่าน้องดำจะหลับซะหน่อย
เปลี่ยนเป็นเลยซับส่ง 7 12
7-12ครับ
เปลี่ยนส่ง พานเพชรส่ง
นี่ครับ ขอวงแล้วนะครับเตะไม่ถึงเตยใช่ครับ ตัวเตะไม่ถึงตัวบล็อกนี่แฟร์บล็อกดีมากนะครับดีกว่าชัดเจนครับบล็อกเปิดเตะนะครับ นี่ครับดูเหลี่ยมเสิร์ฟเจ้าโกมลนะครับถอยไกลมากครับถอยประมาณ 3 เมตรนะครับตอนนี้นะ
12 7
ดูเหลี่ยมเสิร์ฟนะครับ อ้าวเรียบร้อยดีนะครับ ไฟดับนะครับต้องบอกว่า ปลั๊กหลุดนะครับ บอกแฟร์เสิร์ฟนะครับ <laughs> ปืนแก๊บบอนี่ครับเจ้าแฟร์นี่ครับโฉมหน้านะครับบล็อกใหญ่มากนะครับถ้าใครเคยได้ดูการ์ตูนประเภทพวกซึบาสะพวกนี้ก็ต้องเรียกว่าท่ากำแพงสกัดกั้นนะครับหนักบล็อกใหญ่บล็อกแน่นนะครับ
เดินสายไฟด้วยครับ โอเคครับสักครู่ครับ วอร์มแป๊บหนึ่ง
เอาแล้วครับ ไฟมาแล้วนะครับ
ต่อเลยนะครับ พร้อมครับสองทีมพร้อม
นี่ครับเสิร์ฟเอานะครับนี่ครับถอยประมาณ3 เมตรมานะครับ
12 7
เจ้าโกมลนะครับ แมนเต็ม10แมงเงาปากเข้าไปหลังเท้าเบาๆน้องดำเก่งยกมาแฟร์
สุดดีครับเปลี่ยนส่ง
คะแนนเต็ม10แมงเงาให้โกมลนะครับ สวัสดีเจ้านนท์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับวันนี้ผ่านไปกะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือคนแน่นเอียดต้องวิ่งมาหมู่บ้านนักกีฬานะครับ
7
ไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับสวัสดีเจ้าเอกนะครับเตะหรือยังไม่รู้นะครับอยากดูมากนี่ถ้าเสร็จคู่นี้เนี่ยไปเลยนะครับ
12
บึงไปเสรีไทยเลยนะครับปากเข้าไป เตยรับง่ายมากนะครับ ดูบล็อกแฟะบล็อกพี่ก <laughs> มนไปบล็อกนะครับนี่ครับเตะไปเฮฮาไปนะครับสวัสดีพี่มนตรี
ลูกดีได้แต้ม เกียรติมนทำได้แต้ม
ทีมงานที่ตีบางนานะครับพิชิตผู้ปานบอก อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเสรีไทยนะครับพิชิตผู้ปานตรงนี้ ปากน้ำมีเตะนะครับอยู่นอกครับ
8 12
82นะครับ เอกเตะหรือยังนะครับ confirm ให้พี่หน่อยนะครับ หรือว่าออกนะครับ
ลูกออก
ออกชัดเจนครับ
เปลี่ยนส่ง พานเพชรส่ง
เอกได้เตะหรือยังนะครับพี่เสรีไทยนะครับ ช่วยไอ้นั่นให้พี่หน่อยนะ ถ้ายังไม่เตะหรือว่าคู่ไหนเดี๋ยวพี่รีบไปนะ
12-8
อยู่2-8เตะเสิร์ฟ เอ้ย
ถูกดีครับเปลี่ยนส่ง
นี่ครับ เจ้าแฟร์นะครับ
8-12
8-12ครับ ปาก นี่ครับเสิร์ฟไม่กินนะครับ นี่ครับ ครับพี่โกนมาเสิร์ฟไปแล้วนะครับ ถอยห่าง3 เมตรเหมือนเดิมครับ ดูจะตัดหยอดหรือจะไปไหนนะครับ
12
พี่แว่นบอกเสิร์ฟเลยนะครับ
8
โอ้ยเสิร์ฟ top ลูกนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ นี่ครับ
ถูกดีครับเปลี่ยนส่ง เกียรติมน
บล็อกสูงไปนะครับลอดบล็อกนะครับ
ส่ง
ดีครับ เสียงข้างๆคือเสียงพี่แป๋งนะครับเสรีไทยไฟไหม้ เซียนต่อ10-1เป็นยังไงครับพี่ปริญญาครับ เซียนต่อ 10-1 10ตายเรียบร้อยใช่ไหมครับไฟไหม้เลยเนี่ยครับ8-2ครับ
8 2
นี่ครับไปไหนครับเสิร์ฟโอ้สวัสดีพี่เพิ่มยศรูปงาม
เดี๋ยวเปลี่ยนส่ง ผ่านส่ง
อาการบาดเจ็บเตยหายดีแล้วเหรอครับ น่าจะหายประมาณสัก 80-90% แล้วนะครับที่หัวไหล่นะครับ สำหรับเจ้าเตยนะครับผ่าตัดนะครับผ่าตัดก็น่าจะหาย
พร้อมครับ
หรือว่าถ้าผ่าตัดมันน่าจะหายไวกว่าการรักษาธรรมดานะครับ
12 8
นอนเหรอครับเดี๋ยวไม่มีแรงเตะพรุ่งนี้โอเคครับค่อยเจอกันนะครับ
เปลี่ยนส่ง
สำหรับพี่สุริยานะครับนวนครเฮ็ดเลนอยู่แม่นะครับเตะเลนเตะหัวไปครับนวนครนี่ครับเตะอารมณ์ดีนี่ครับ
ไม่บางครั้งอาจจะลืมเขา
ลืมข่าวนะครับ
บางครั้งอาจจะลืมเขา
8-12
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับใครเนี่ยก็พักผ่อนกันต่อนะครับ
เสียเปลี่ยนส่งพานเพชรส่ง
พรุ่งนี้ก็เจอกันที่เดิมนะสนามพัฒนาการ 69 นะครับอยู่กับแอดมินพ่อน้องแพรทั้งวันนะครับพรุ่งนี้ครับยาวไป10 คู่นะครับ ในรายการนะครับแล้วก็เหลี่ยม option อีก2 option ทั้งหมด12 คู่นะครับ นี่ครับทีมงานผู้นำพานเพชรนะครับพี่แฝงนะครับนี่ครับ
เอาเขาไม่แก้
พาน
12
กันนี่
เพชรนะครับ
งานนวะน่ะ
อยู่ที่นี่นะครับ
8
เขามีให้แก้นี่
12-8 นะครับดูเหลี่ยมเสิร์ฟเจ้าเตยนะครับปากเข้าไปยี่อุ้ย โอ้เน็ตดีนะครับเน็ตดีนะครับลูกนี้
เสียเปลี่ยนส่ง จูมเจริญทรัพย์ส่ง
ทัดเน็ตแล้วก็
กล้องเพิ่นน่ะ
<laughs> ย้อนกลับมานะครับ ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับนี่ครับ
8-12
เตะอารมณ์ดีครับค่ายพานเพชรเนี่ยครับ ฝั่งนู้นเครียดมากนะครับ นี่ครับ ยกไปไหนครับ
เสีย
นี่ครับ
เจริญทรัพย์ได้แต้ม
เอาแล้ว ก็อบตชัดๆ <laughs> มันเสียอบตจังได้ครับ สำหรับพี่แซมกติกาเนี่ยครับมันไม่อบตนะครับเนี่ย ชิงเงินรางวัลกันที่ 40,000 บาทนะครับคู่นี้
9
9-12 นะครับ3แต้มทัน3แต้มเกมนะครับ
2
ชุดเหลืองซ้อมเสิร์ฟบ่ <laughs> น้องเก่งนะครับน้องเก่งต้องวัดลูกเสิร์ฟนะครับเพราะว่านี่ครับ
เสียเปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟเสียเยอะจริงครับเสิร์ฟเสียนี่ถือว่าโอ้เยอะมากนะครับ
พานเพชรส่ง
เพราะแต่ก็น้องกรหลุดเยอะนะครับ น้องเก่งก็เลยวัดลูกเสิร์ฟนะครับนี่ครับมาดูเรื่องเสิร์ฟเจ้าเตยซัมติงครับ
12
ทีมชาตินะครับทีมชาติไทยนะครับชุดปัจจุบันนะครับไม่ใช่ได้มาเพราะโชควาสนาสักอย่างเดียวนะครับ
9
เกมซ้อมแข็งแรงด้วยเอ้ย ไหลมา นี่ครับ
ออกดีได้แต้ม
บล็อกมันใหญ่นะครับพี่เก่งเหรอว่าเขาเอา อย่าทะเลาะกันนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับ
พานเพชรได้แต้ม
ขอคอมเมนต์ให้นักกีฬาด้วยความสุภาพนะครับอย่าทะเลาะกันนะครับ กีฬาสร้างแต่มิตรภาพรอยยิ้มนะครับแล้วก็เสียงหัวเราะนะครับ
พร้อมครับ
อย่าทะเลาะกันนะครับ มาดูเกมกันดีกว่านะครับ13-9นะครับดูเหลี่ยมเสิร์ฟเจ้าเตยนะครับ
13 13 9
นี่ครับผมก็มองว่ามันไม่แน่ไม่นอนนะมันสูสีนะครับนี่ครับ น้องดำยังอยู่ครับน้องเก่งยกมาบล็อกเจ้าแฟนี่ใหญ่นะครับดูดิครับ โอ
บล็อกดีพานเพชรได้แต้ม
้ บล็อกมันใหญ่ครับ
แต่คิดว่ากินแล้วเนี่ยน่ะ แต่คิดว่ากินแล้วเนี่ยน่ะเฮ้ยวันนั้นมา
นี่ครับสมหน้าเจ้าแฟครับบล็อกใหญ่มากนะครับ ก็แต้มเดียวเกมนะครับ
เกม 15 แต้มนะครับ
มี FC บอกให้เจ้าแฟเสิร์ฟสักลูกหน่อยได้ไหมเขาบอก นี่ครับ
ชิงเงินรางวัล 40,000 บาทครับ
ลูกเสิร์ฟลูกเสิร์ฟปืนแก๊ปเขาว่า นี่ครับ
ตายแล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้ก็ว่าตายแล้วเมื่อกี้
เจ้าแฟร์นี่บล็อกใหญ่มากนะครับใหญ่แบบโอ้ ถ้าไม่เตะท่วมเนี่ยไม่มีทางรอดนะครับ
ทั้งสองทีมแต้มเดียวเกมนะครับ
เต็มหน้าขาเลยนะครับไม่ใช่ว่าเต็มลำตัวนะครับโดนหน้าขานะครับ บล็อกขึ้นไปขวางไว้เลยนะครับ
14-9
14-9ครับตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ ใช่ครับมีส่วนครับห่างนี่ครับ
ทั้งสองทีมครับ 15-9
นี่ครับเกมนะครับคู่ต่อไปก็มันนะครับ
ก็เป็นพานเพชรครับที่เก็บชัยชนะไป 15-9 นักกีฬาทั้งสองทีมครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมด้วยนะ
คลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวข อโทรหาเจ้าเอกก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับถ้าทันเอกสีเดี๋ยวไลฟ์ต่อให้ดู